ไม่มีไส้
ประนามกูจังเลย วันนี้แหละเพจที่ไม่มีไส้นะ
ทำไม
จะสนองเธอจะไหม
จะมาชี้หน้าไม่ชอบ วันนี้สู้ตาย
ถึงเธอเป็ดต้องพี่ก็ต้องปั๊ม
อย่าเข้ามานะ
ถึงเธอจะช้ำก็อย่าฉุน
พ่อจ๋า
แฟนคลับจะเคลียร์ก็ยอมเสียแฟนคลับอย่านะอย่า
หนูชอบ
อย่า
ช่วยหนูด้วย
อย่าแม้แต่จะคิดจำไว้วันนี้ แฟนคลับจะเคลียร์
กันจะมาขอร้อง
ยอมเสียแฟนคลับ
อย่าทำกับฉันแบบนี้
ไม่อายหรอกครับถ้าเป็นข่าว นางเอกดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ นางเอกที่คุณแค่เคยคุ้น จะไปไหน
อนุชาติ
จะไปไหนเล่า
อย่าทำกับฉันแบบนี้ปล่อยนะฉันบอกให้ปล่อยปล่อยนะ
ตบกูจริงจังทุกงาน
มีอะไรใน
ต้องการเหลือเกิน
มีอะไรในใจบ้าง
หรือดวงเก้าทำไม ทำไม
ไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่นเหมือนมีอะไรในใจ
ฮะ ต้องการเหลือเกินหรือดวงเก้า
อย่าเข้ามานะ
อย่าหาว่าเราทารุณ
มันลองแล้วเราหน้าทนแล้วไง
ไป มองของกูกันอยู่เลย
ไปนะ ไป
ไปมา
อย่าเข้ามานะ
จะต้องการไหมต้องการไม่ใช่เหรอ
ฟังน้องสักนิดพี่พาช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้หรอก ติดพลาดไม่ได้เหรอ ทำไม
ไม่ไป
หยุด ตบสักกูกล้าหันเลย แหมจะ
ทำไม ฟังน้องสักนิด หยุดคิดสักหน่อย อย่าว่า ปากไพลเลยพี่ ทำดีพี่ด่า
อ้าวอ้าว
มันต้องใช้ในตายสักวัน
หักซะจุกเลยนะ
ทำดีพี่ด่า
ทำไม
เห็นว่าไม่ดี ยอมเสื่อมศักดิ์ศรีสิ้นสน ความรักเป็นพิษ
ไม่
น้องคิดฮัก ยอมรับว่ารักพี่แล้ว
ทำไม
แต่เหตุไฉนพี่ทำไม
ฮะ
ถูกแนวน้องมองเห็นแววเรื่องบน เห็นหน้าใสๆแต่ใจไม่ซื่อ
เออ
นี่หรือ
ไม่ซื่อหรอกคนนะ
คนชื่อนำชัย ไอ้แล้วเหรอ ชอบลวนลามทำมาแล้วกี่ลาย ผู้หญิง มากมายหัวมนเหนื่อยอะแท้ เหนื่อยเหมือนกัน อย่าคิด ไม่ยาก อย่าคิดไม่ย มยำเกียรติ
ทำไม
ที่ดวงเก้า เสื่อมเกียรติตระกูล พี่อนุชาติ
ตายอย่างกระพริบกันนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อจ๋าช่วยกันที่มาด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันแบบนี้ฉันขอแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะต้องมาแล้วนะ
ไป ถอยเพเขามีไส้ ไปนะไป ไป ช่วยด้วย
มา เก่งจังเหรอ
ช่วยด้วย
บทบาทการแสดงครับของพระเอกหนุ่มวัย ยี่สิบสาม พรุ่งนี้